เบิ่งมาหน้าหน่อยได้ละกัน แม่มาหน้าก็สิมาเว้าอันนี้ได้บัดนี้พี่น้อง อืม สิมาเว้าพวกมาคอมเมนต์นี่เด้อ มาใส่ไล่ มาใส่ไล่ใส่ไฟข่อย บัดนี้บ่มีแนวเฮ็ดได้พี่น้องบัดนี้บ่มีแนวเฮ็ดแนวทำแล้วบัดนี้พี่น้อง เออ ว่าข่อยนี่สร้าง Gmail มาปกป้องเจ้าของได้บัดนี้พี่น้อง <laughs> ซุมบ่มีเวียกพี่น้อง เออ ซุม เขาเอิ้นซุมบ่มีความคิด เออเฮ็ดหยังเขาบ่ได้แล้วก็หาเรื่องได้บัดนี้พี่น้อง อืม สร้าง Gmail มาปกป้องตัวเอง อืม กูเด้อมีเมลเด้อน้องมะนา บ่าวเพชร สาวลาวบ่าวอีสาน แค่นั้น มีแค่สามเมลนี่แหละพี่น้องเอ้ย อืม เมลอื่นบ่ฮู้จัก อืม ช่องก็ไม่มีคอมเมนต์ อืม หาคนจะคอมเมนต์ก็ไม่มี หาคนจะกดไลค์ก็ไม่มีว่าซั่น ก็บ่เป็นหยัง เออเฮ็ดคลิปไปก็บ่ได้มาหวังอิหยังมากมายดอก เออ นะ บ่ได้หวังหยังมากมายดอกหวังแค่คนมาเบิ่งซื่อๆดอกกับกดไลค์ถ้าผู้ใดบ่ได้กดไลค์ข้อยสิตายเด้อพี่น้องเอ้ยกดไลค์ให้ข่อยหน่อยเด้อพี่น้อง เขาบ่ได้หวังหยังหรอกข่อยแค่หวังอยากได้เงินซื่อๆดอกบ่ได้หวังหยังมากมายหวังอยากได้เงินซื่อๆอืมทำคลิปทุกวันนี้น่ะ อืม <laughs> เออ ถ้าทำถ้าถามว่าหวังนั่นหวังนี่บ่เอา หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมาย หวังกันมาหวังกันไปหวังในใจตำรวจไม่จับน่ะเข้าใจบ่ เออ ทำคลิปเพื่อจะให้คนโอนเงินให้ อืม ทำคลิปเพื่อจะตกทรัพย์ ทำคลิปเพื่อให้คนสงสารกินอาหารแบบว่าไม่ต้องหรูหราบางคนก็ว่าแกล้งเป็นจนอืมบางคนก็ว่าอีขี้ทุกข์อืมพี่น้อง คนเฮาก็แกล้งจนได้อยู่ติล่ะพี่น้องบ่อยากแกล้งมันได้แกล้งจนอยากแกล้งรวยอยู่นะ อืมมันน่ะเฮ็ดบ่ได้แกล้งรวยก็บ่มีเครื่องประดับก็เลยเฮ็ดบ่ได้พี่น้องเอ้ย อืม จักสิว่าจังใด คนเฮาเนาะ มันก็ตามยถาแหละเออมีกินกินดีก็กินไปกินบ่ดีก็บ่ต้องกินต้องกินแม่มันหยัง คนแบบกูเป็นบ่กินกับบ่ขาดสารอาหารแล้วเกินแล้วน้ำหนักเกินแล้วกูน่ะ เออ เอาเว้าพื้นว่าเฮานี่สั่ง Gmail มานี่นะพี่น้อง อืม สั่ง Gmail มาปกป้องเจ้าของว่าซั่นโอ้ยสันดานของบ่ได้แม่นแนวนั้นเด้จักและสันดานสูเนาะ สันดานสูน่ะแม่นอยู่ อืม อีหนึ่งตัวหนึ่งบ่ฮู้จักจักเมลบัดนี้ อืม คนเฮาน่ะเขาทำคลิปเขาก็เพื่อหนึ่งเด้อสิบอกไว้ให้ เขาก็ทำเพื่อใจรักนั่นแหละถ้าบ่ใจรักผู้ใดมันสิมาเฮ็ดได้ฮอดทุกมื้อนี้ทุกวันนี้จ้ะจ้าท่านผู้ชม เออ นะ เอฟ ซี คนไหนว่าดีพูดจาดีเราก็พูดดีด้วยซึ่งเรายังไม่รู้เลยว่าคนคนนั้นเป็นใครเราก็ยังไม่รู้ เออ ทุกวันนี่ข่อยก็บ่ได้พูดหลังไมค์หน้าไมค์กับไผ ข่อยก็บ่จับกลุ่มจับก้อนเขาข่อยก็บ่หา หาพรรคหาพวกมาด่าซอยอีกบ่ ข่อยมีปากข่อยก็จัดการเอง นะ แต่ว่าที่ผู้ซอยข่อยกูมื้อนี่เด้อ ก็มีแต่หน้าซาลี่นั่นแหละมีแต่บาดามเพิ่นนั่นแหละที่เพิ่นซอยก็ซ้ำเพิ่นซอยหั่นแหละพี่น้องเอ้ยทั้งๆที่ข่อยก็บ่ได้เว้าบ่ได้คุยกับเพิ่น อืมสิ่งที่เราเว้าออกมามันก็แม่นเบิดพี่น้อง อืมเรื่องสี่ปีที่แล้วเรื่องห้าปีที่แล้วก็ยังเอามาเว้าแต่เรื่องเก่าเรื่องเดิม คนเข้าไปใส่หอดใส่กันแล้วมันก็แม่นความล้าวอันนี้ฮะ อืมความปล่อยวางได้แล้ว ผิดกันแล้วล่ะก็ดีกันคือเก่ามันสร้างภาพบ่สู้นี่หรืออะไรหึ ว่าแต่ครอบครัวข่อยนี่สร้างภาพผิดกันกับแม่แล้วก็ดีขึ้นขึ้นดีกันสายเลือดตัดยังไงมันก็ตัดไม่ขาดดอกแต่สู้นะมันสายยังล่ะสู้นะ <laughs> มันต่างสายเลือดต่างสายพันธุ์สู้นะ นะแม่นสู้ทำท่าขึ้นดีกันแล้วในใจสู้มันก็สั่งกันคือเก่ากูสิบอกไว้ให้ นะเห็นได้มันเกลียดกันคือเก่ามันเคยเว้าให้กันนะ อืม นะ เคยติกันเคยมีตำหนินะ ถ้าบ่ฮู้จักปล่อยวางนะนอกจากเออถ้าปล่อยวางอีหลีนะแม่นอยู่คือกูนี่กับนาซารีเนี่ยกูยอมรับว่ากูเออกูด่าเรากูสั่งเราแต่กี้เดี๋ยวนี้บ่ดอกกูเฉยๆล่ะพอกูมาศึกษาเบิ่งเล่าแล้วกับ สิ่งที่เราเว้ายังให้กูมันก็แม่นความเรา กูก็เลยเอออย่างหน่อยเพิ่นก็มีพระคุณต่อครอบครัวกู มีพระคุณต่อแม่กูถ้าบ่มีเพิ่นแม่กูก็บ่มีชีวิตรอดเท่าทุกวันนี้ นะ ในระยะที่กูบ่ได้ดูแลแม่ อืมนี่แหละความดีของเรา นะ เออ กูอยากเห็นในคนที่บอกกันให้กำลังใจแม่หมอนกำลังใจแม่หมอนสมัยสมัยลูกเต้าเขาสมัยแม่เขาผิดกันหนนะไปยุให้แม่เขาสั่งลูกหนนะอีพวกสมองหมาปัญญาควยหนนะแล้วเวลานี่แบบเวลา เวลาแม่กับลูกเขาขึ้นดีกันแล้วแล้วเป็นหยังสู้คือบอก กับโตกับใจสู้บอกคือมาด่าแม่กูบัดนี้อ่ะ สู้บอกคือมาด่าแม่กู หืม กูถามแน่ เออคือบ่ให้กำลังใจแล้วคือเก่าแหละ ไซแหละคนหักเรานะ สู้ๆนะแม่หมอน เอาใจช่วยนะแม่หมอนลูกชั่วๆแบบนั้นอย่าไปยุ่งกับมันนะแม่หมอน สัวปันได้กูกับสายเลือดเรา สู้ผู้คนดีสู้ขึ้นหนีจากเราซะ อืมสู้มักเว่าเรื่องเก่าเรื่องเดิมเรื่องอดีตเรื่องที่แบบกูด่าแม่ด่าพ่ออ่ะ ก็ด่าเลยเนาะเขามาด่ากูกูก็ด่า เออ คนเรามีสิทธิ์ที่จะปกป้อง เออมีสิทธิ์ที่จะปกป้องเจ้าของ แม่นว่าล่ะแต่โตสู้เองถึงกูด่าสู้ก็ยัง เออเมื่อวานนี่มันยังเกาะคนว่ายังเกาะเมื่อวานนี่ สมควรแล้วล่ะที่โดนด่าก็เพราะปากหมาแบบนี้แหละครอบครัวมึงว่าซั่นอ้าว ถ้าในก็สิตอบคืนคือกันแล้วมึงก็สมควรแล้วล่ะที่โดนกูด่า เพราะมึงมันก็แหกปากปากมาม้าปากเน่าๆที่มาคอมเมนต์มาด่ากูก็และครอบครัวกู นะ พวกมึงก็ซ้ำ เอ้ยเขาเอิ้นยังล่ะสมควรเออสมควรคือกัน อืมเพราะฉะนั้นกะ นักเลงพอหน่อย เออนะ จับกลุ่มจับก้อนด่ากูนั่น นักเลงพอหน่อยเวลากูด่านะรับให้ได้ เวลากูอะไรตีนให้ดูนะก็รับให้ได้ นะอย่ามาโทษกูนะ สาเหตุมันไม่ได้ขึ้นกับกูมันสาเหตุมันขึ้นจากพวกมึงเข้าใจบ่ เออ กูบอกแล้วไงว่าสันดานของกูมันก็เปลี่ยนไปตามสันดานของสูหั่นแหละสันดานมาดีกูก็ดีกลับร้ายมากูก็ร้ายกลับ อืม นะ บุตรหนึ่งว่าเขาสั่งจีเมลมาปกป้องเจ้าของถ้ากูจะสร้างแล้วมึงจะทำไม กูถามเนี่ยมึงสิเฮ็ดหยัง ไปหามามึงเอาหยังมามาสืบแบบกูมีจีเมลหลายเมลบอกกูสั่งจีเมลมาปกป้องเจ้าของคนแบบกูไม่จำเป็นต้องสร้างเมลมาปกป้องตัวเองถ้ากูจะปกป้องกูออกมาด่าหนังหน้าพวกมึงเลย เออเข้าใจบ่ นะ ด่าครอบครัวกูว่าให้ครอบครัวกูนี่บ่เว้าได้ ลูกลิงกังจังสั้นลูกลิงกังจังซี่เอ้า ลิงกูก็ฮักลูกกูเนาะ ลูกสู้งามกูบ่ได้ฮักหนังหนาลูกสุดได้ล่ะ เออ ลูกกูขี้ไล่กูมันหักลูกกูได้ล่ะ หนังหนาลูกสู้งามกูลูกกูกูก็บ่ได้หักได้หนังหนาลูกสู้นะ บ่แม่นสายเลือดกู แล้วแต่มันสิเป็นสิตายแล้วอืมครอบครัวสู้เนาะ แม่นบ่ล่ะ <laughs> กูบอกแล้วไงว่างานนี้ด่ามากูด่ากลับ อืมใครเดือดร้อนไล่สดด่ากูก็เชิญกูว่างกูออกมาด่าแบบนี้แหละมึงเดือดร้อนมึงรับมึงก็รับไป เออ มึงกินปูนห่อนทองมึงก็รับไปอีใดมันด่ากูกูคอมันตกนรก แค่นั้นแหละ ไม่ต้องมาบอกว่าด่าตัวเองหรอก็ด่าให้มึงฟังแหละมึงมาเข้ามารับฟังคลิปกูทุกวัน เออ แต่กูด่าไปแล้วกูก็บอกฮู้จัก เอาเป็นว่าด่าคนที่มาด่าครอบครัวกูนี่แหละ <laughs> แม่นว่าล่ะ อืม บ้านก็บ้านสุสานมาสัน โอ้ย สุสานแบบกูกูก็อยากได้จักสิบหลังอยู่นะกูก็ใฝ่ฝันอยากจะมีบ้านอยู่นะเออ นะสุสานแบบกูกูอยากได้สักสิบหลังนี่ อืมถึงมันจะไม่ได้รู้ล้าคือบ้านคนอื่นเขาก็ตาม อยู่แล้วมันก็ยังมีที่ซุกหัวนอนยังดีกว่าพวกมึงนะ เออคนบางคนที่ออกออกมาไล่สดด่ากูนะฮะมึงซุกหัวนอนยังไม่ได้อยู่ในเฮือนซานเจ้าของฟังพี่น้อง เออเช่าห้องอยู่ห้องสี่เหลี่ยมส่งสี่แจ เออ ก็ยังไม่ได้อยู่บ้านตัวเองเลยออกมาด่าคนอื่นน่ะกูนี่ด่านี่นางด่าบ้านตัวเองนะอยู่ในบ้านตัวเองอยู่ในห้องนอนตัวเองด้วยค่ะ <laughs> เออ มีความสุขค่ะ นั่งอยู่ในห้องตัวเอง เปิดแอร์เย็นๆสบายใจฉ่ำก็ได้ เออ ถึงค่าน้ำค่าไฟมากูก็จ่าย เออ กูไม่ได้เดือดร้อนอะไร โอเค ไอ้คือพวกมึงนั่น เออ นะ ทั้งๆที่ออกไปดิ้นรนออกไปข้างนอกหาเหตุงานเหตุการณ์แทนที่จะทำตัวดีๆ เออ บ้านเมืองเจ้าของกันยังบ่ได้กลับ ถ้ากูว่าว่ากูดูถูก กูไม่ได้ดูถูก กูด่าคนจะมาด่ากู เออ คนที่เขารวยกว่ากูกูก็สิไปบอกให้เขาเห็นยังไงคนที่เขาไม่ได้ด่ากูต่อให้เขาจนกว่ากูกูก็ไม่พูด กูก็ไม่ด่า คนบอกกูไม่ไปหานังดูถูกคนกูดูถูกคนเฉพาะคนมาดูถูกกู เออ ดูถูกแล้วเขาบ่เห็นหยังของสูนะสูดูถูกกูสูบัดเห็นของกูได้บัดนี้ เออ เข้าใจบ่ แล้วก็หยุดสร้างเรื่องสร้างเล่าเรื่องหยังก็ตาม อืม อยากเบิ่งอีแหละโฉนดนะ เขาเบิ่งอีนะโฉนดนะอยากเบิ่งอีแหละอ่ะเดี๋ยวให้เบิ่งให้เบิ่งเป็นบุญตาเดี๋ยวให้เบิ่งอีก อืมเดี๋ยวให้เบิ่งอีกเด้อเดี๋ยวใจเย็นรอถ่ารอถ่าแป๊บนึงเดี๋ยวกูให้เบิ่ง เบิ่งอีแล้วโฉนดคืออันน้อยนิดกูนี่เอ้ยเบิ่งอีแล้วเนาะนี่นี่นี่ เบิ่งอีแล้วเดี๋ยวนี้ นี่ไงนี่ เห็นบ่นี่ กูก็เก็บไว้แบบนี้แล้วนี่เนี่ย เนี่ย อืม เห็นบ่นี่ไอ้เบิ้งนี่ กูก็นอนกอดนี่แหละ กอดน้องให้แน่นๆ เมื่อใดกูเดือดร้อนเดี๋ยวกูไปจำนองอีก อืม กูจะจำนองเอาสักล้านบาท โอ้ยกูจะมีปัญญาใส่บอกว่าบาทนี่ เออ กูเดือดร้อนเดี๋ยวกูอยากได้อะไรเดี๋ยวกูไปจำนอง กูหาเงินใช้ได้กูก็ไถ่คืนมาอีก อ่ะ แต่ก่อนกูก็ไปจำนอง กูจำนอง กูก็ไถ่คืนมา ไถ่คืนมาได้เขาก็ยึด เออ นะ ไถ่คืนไม่ได้เขาก็ยึด เอายึดกูก็ไปหาเช่าบ้านอยู่แล้วเป็นไรล่ะ มันเรื่องของกูล่ะ อ่ะ กูเป็นหนี้มันก็เรื่องของกู มันเป็นไร กูถามเนี่ยบัดนี้ เออ นะ กูสิไปจำนอง กูสิเป็นหนี้ กูก็หาไส้ กูบ่หาไส้ กูก็ให้เขายึด เข้าใจบ่ สู้เข้าใจบ่บัดนี้ เอ้ยอยากดูโฉนดเอ้ยอยากดูโฉนด นี่ไงนี่ไงโฉนดเอาของจริงหรือของปลอมกูก็ไม่รู้นะ กูรู้แต่ว่าของจริง ชื่อบอกเป๋ อืม นะ ชื่อเป๋ค่ะ เอากูจะไปจำนองไหมว่าพรุ่งนี้เอาสักห้าแสนดีว่า เอาเท่าไหร่ดีว่า อืม นะ เห็นแล้วบ่ อยากเห็นแล้วก็ให้เบิ่งซะบัดนี้ อ่าถามตลอด อืมถามตลอด อืมบุญหนึ่งก็ว่าไปจ่ายเลยเด้อค่าหวยเขาอยู่ลาวบุญหนึ่งก็ไปติดหนี้ค่าซีนเข้ามาติดหนึ่งกูสิติดมันก็โคตรพิษโคตรแม่สู้สะบอกเงินสู้สะบอกไปจ่ายให้กู ฮะ กูไปติดมากินน่ะมันก็พิษหัวสู้สะบอกกูจะไปติดหนี้ค่าเลขมันก็นักกระบาลหัวสู้สะบอก สู้บ่หาให้กูกิน ฮะ โอ้ บ่มีปัญญาติดคือกูล่ะ สู้หุบปากไปเลย ถ้าบ่มีปัญญาเลย เออ กูติดหนี้เขาดีนะเขายังให้กู กูมีปัญญาจ่ายนี่ เงินเดือนกูออกกูก็ไม่ใช้ กูข้ามลาวไปใช้ กูอยากกินกูก็ข้ามไปติดมาอีก มันสิเป็นหยังล่ะเงินกู เออ หนักหัวปอดสุดส่วนใดล่ะ เออ แม่นที่ดินนี่กูสิไปจำนองอีกนี่ มันสิเป็นหยังล่ะ ดินกูแม่นกูสิขายหน้าบ้าน มันหนักหัวกับบานหัวสิ ฮะ ดินก็ดินกู ถ้ากูจะขายแล้วสูจะทำไม กูถามเนี่ย สูสิเฮ็ดหยัง เออ แม่นกูสิขายเฮือนกูนี่ มันก็ผิดหัวปอดสูติ ฮะ ไอ้พวกมึงน่ะให้มันมีขายก่อนเถอะ ก่อนสิมาเว้าใส่กูนั่น เออ ว่ามาแต่กูศูนย์วะ อืม ไปแล้ว สงสารพวกมึงมารับฟังกูด่าทุกมื้อทุกมื้อ ต่อไปนี่นะ ด่ามาแบบไหนกูก็จะด่าไปแบบนั้น โอเค เออ เดี๋ยวที่ดินกูจำนองมาได้ เดี๋ยวกูสิประกาศให้มึงรู้ เดี๋ยวกูจะเอาเงินมาให้เบิ่ง วันนี้ไปจำนองที่ดินมา ไปเอาเงินมา อุ้ยไม่เท่าไหร่หรอก ล้านบาท เอามานับให้มึงดู อืม เออ วันนี้นะได้เงินแล้วนะจะไปไถ่ถอน โอ้ย วันนี้ไม่ได้แล้ว ให้เขามายึด เออ กูให้ชูเบิ่งเบิด กูมันคนจริง อืม โอเคนะ กูถ่าคนมาลื้อรั้วกูอยู่คือบ่มาวะ คือนั่นมาตายแท้ เออ มาเอาเลยแน่ อืม